สวัสดีครับ KIRIN RED ZONE EP 6 ครับ กลับมาอัปเดตเรื่องราวของเมืองทองหลังจากที่มีข่าวว่าปล่อยนักเตะต่างชาติออกจากทีมเกือบทั้งหมดนะครับ โดยเหลือไว้เพียงแค่วิลเลียมพ็อปคนเดียวเท่านั้นที่เป็นโควต้าต่างชาติและได้รับการต่อสัญญาออกไปในฤดูกาลหน้า ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวคราวหรือชื่อเสียงของตัวใหม่มาให้เราเห็นกัน แต่ไม่ต้องห่วงครับ มีออกก็ต้องมีเข้าไม่มีทีมไหนไทยลีกลงเล่นด้วยการมีผู้เล่นต่างชาติแค่คนเดียวแน่นอน ซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณเล็กๆที่ดีด้วยนะครับ เพราะปกติในช่วง3ฤดูกาลหลังที่ผ่านมาเนี่ยเมืองทองมักจะเลือกไปต่อกับต่างชาติที่เป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้ว เพราะมองว่ายังใช้ได้ดีอยู่ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนหาตัวใหม่ที่แพงขึ้น โดยก่อนหน้านี้ที่เคยปล่อยออกไปก็คือตัวที่ไม่ไหวจริงๆ ก็คือไม่สามารถเบียดเป็นตัวจริงของทีมได้แม้จะเป็นโควต้าต่างชาติ อย่างเช่นเจสซี่เคอร์แลนด์ หรืออีกกรณีก็คือหมดสัญญา แล้วเมืองทองไม่สามารถสู้ค่าเหนื่อยในการจะต่อสัญญาใหม่ได้ อย่างเช่นเดแลหรือรายของวิลเลียมป๊อปในฤดูกาลก่อนก่อนจะกลับมาอีกครั้งในฤดูกาลนี้ กลับมาที่สถานการณ์ปีนี้ครับ สถานการณ์แตกต่างไปจากเดิม เมืองทองแสดงให้เห็นว่าพวกเขามองสูงขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากที่ฟุตบอลลีกเริ่มจะกลับมาลงตัวเท่าที่จะพอเป็นไปได้หลังยุคของโควิด ตอนนี้ก็เอาเท่าที่ไหวครับ ถึงแม้จะมีการลดเงินจากสมาคม จะมีการค้างเงินที่สมาคมไม่จ่ายให้ทีมนาที แต่ทีมก็ต้องสู้เท่าที่มี ซึ่งตามข่าวก็เห็นว่าเมืองทองอาจจะได้สปอนเซอร์ใหม่ด้วย ก็เลยเลือกปล่อยนักเตะออกทั้งหมดและต่อสัญญาพ็อปแค่คนเดียว จะยกระดับนักเตะต่างชาติตัวอื่นให้ดีมากขึ้น เพื่อหวังให้สูงขึ้นกว่าเดิมครับ ซึ่งจังหวะนี้ก็เหมาะสมดีครับ เพราะในเลก 2 ที่ผ่านมาเมืองทองฟอร์มดีมากอย่างที่ทุกคนรู้กัน ระบบการเล่นในทีมก็ลงตัวมากๆ นักเตะไทยที่มีอยู่ก็เข้าแผนกับทีมหมดแล้ว ยอมรับว่าแอบเสียดายนักเตะอย่างสุพรและบุญทวีที่หมดสัญญาและไม่ได้ต่อสัญญา แต่ก็เป็นโชคดีของเมืองทองครับ พอแบ็คขวาว่างลงและต้องหาแบ็คขวาตัวใหม่ ใครจะไปเชื่อว่านักเตะระดับทิสตองโดที่เป็นเกรด A บวกของทีมชาติไทย จะเป็นนักเตะที่ว่างอยู่ในตลาดซื้อขายทำให้เราได้ตัวที่ดีกว่าเดิมเข้ามาด้วยซ้ำตอนนี้แผนการเล่นลงตัว ตัวไทยมีแกนหลักที่ดีอย่างวีระเทพป้อมพันธ์พิชาอุทาและทิสตองโดเป็น3ตัวแบกของทีมเลยก็ว่าได้และตัวไทยที่เข้าแผนและพร้อมลงเล่นก็มีทั้งกิตพงษ์บุญสารเจริญศักดิ์วงกรเอกนิษฐ์ปัญญาหรือปรเมศแม้แต่ทรงวุฒิไข้ควรหรือแม้แต่คณะคำยกก็พร้อมจะเป็นตัวจริงได้เลยหากทีมผลักดันขึ้นมาดังนั้นการยกระดับตัวต่างชาติคือทางเลือกที่ชัดเจนที่สุดในตอนนี้ของเมืองทองหากหวังขึ้นไปเป็นทีมกลุ่มลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งก็ต้องยอมรับตามตรงว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเมืองทองเป็นทีมที่โควต้าต่างชาติทั้งหมดทุกโควต้ารวมกันหวังพึ่งได้น้อยที่สุดแล้วในบรรดาทีม top five ของไทยลีกแน่นอนครับว่าการเสริมตัวใหม่เข้ามามันก็มีความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงมันก็อยู่ในกรอบของสเปคนักเตะที่เราเลือกเข้ามาเองพูดง่ายๆก็คือต้องหานักเตะในเกรดที่ดีหรือว่าแพงกว่าตัวเดิมนั่นเองซึ่งตรงนี้ต่อให้เราจะได้ตัวที่เป็นเกรดเยี่ยมเข้ามาแล้วฟอร์มเขาไม่ดีไม่ได้ peak ไม่ได้เปรี้ยงมากแต่สุดท้ายนักเตะเกรดดีก็มีเกรดครับการเล่นในระดับมาตรฐานกลางๆของพวกเขา คุณภาพก็อาจช่วยทีมได้มากกว่านักเตะที่เกรดเป็นรอง ช่วงหลังต้องยอมรับครับว่าในช่วง 3 ฤดูกาลที่ผ่านมาเมืองทองก็ลดงบประมาณลงไปมากในการหาตัวต่างชาติ แต่ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ดีของทีมงานโค้ชแล้วก็เป็นความโชคดีเล็กที่ตัว import อย่างลูคัสโฮชาหรือวิลเลียมพ็อปในตอนนั้นที่ดูเหมือนเข้ามาจะเป็นประมาณเกรดรองเกรด B ของต่างชาติไทยลีกแต่ก็สามารถงัดฟอร์มที่ดีออกมาได้โดยเป็นตัวหลักให้ทีมตลอดมาโดยเฉพาะพ็อปที่พัฒนาฟอร์มจนเป็นตัวท็อปของลีกไปแล้วและยังอยู่กับทีมในปัจจุบันพอเอามาแล้วดีทำให้เมืองทองก็อาจจะประหยัดเกินไปหน่อยในช่วงปีหลังเมืองทองเลยลดเกรดลงไปขั้นไปเอานักเตะที่ถูกกว่าเดิมอีกอย่างเอริกโจฮาน่าอย่างเฮนรี่อานิเยที่อยู่ในระดับลีกล่างๆของยุโรปเลยซึ่งพูดเอาตรงๆมาตรฐานก็ไม่เหนือกว่าไทยลีกด้วยซ้ำทำให้ก็ต้องมางัดฟอร์มกันยกใหญ่แล้วกว่าจะเค้นฟอร์มกันได้แต่ละนัดแต่ละช่วงเวลาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและผลที่ออกมาก็คือช่วยทีมได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยตลอดทั้งฤดูกาลโอเคครับเรามาพูดถึงแข้งที่ควรจะเสริมเข้ามาใหม่กันดีกว่าถ้าจะหวังยกระดับแล้วนั้นอันดับแรกเลยผมมองว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเซนเตอร์ต่างชาติต้องเป็นเบอร์ใหญ่เข้ามาเป็นผู้นำเกมรับมาเล่นลูกกลางอากาศได้ดีมาเป็นพี่ใหญ่ในแผงหลังที่จะแบกทั้งแผงไปด้วยกันรวมถึงช่วยลูกกลางอากาศให้กับผู้รักษาประตูด้วยซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ใครจะเป็นผู้รักษาประตูในฤดูกาลหน้าดังนั้นต่างชาติต้องเป็นผู้นำชัดเจนถ้าจะนึกภาพให้เห็นชัดๆจากเพื่อนร่วมลีกก็คงเป็นพวกวิกเตอร์คาโดโซหรือเอลตันกอนซาเลสที่เป็นกัปตันทีมเลยส่วนโควต้าต่างชาติอีกตัวผมก็มองว่าต้องไม่หนีจากตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเพราะยังไงกองหน้าตัวเป้าต่างชาติก็เป็นสิ่งที่สำคัญและตอบโจทย์ที่สุดในฟุตบอลไทยดังนั้นเราก็จะมีต่างชาติ3คนเป็นเซนเตอร์แบ็ก1คนกองหน้าตัวเป้า1คนและวิลเลียมพ็อปที่จะเล่นปีกขวาซึ่ง3ตัวนี้ก็จะเป็นแกนหลักของทีมที่เป็นจุดชี้วัดของทีมฤดูกาลหน้าเลยถ้าได้ของเด็ดของดีจริงเมืองทองยกระดับสูงลิ่วแน่นอนแต่สิ่งต่อมาที่ผิดคาดเล็กน้อยก็คือการปล่อยตัวเจสเปอร์นีโฮมกองหลังโควต้าอาเซียนออกไปเพราะเราก็เห็นกันว่าฟอร์มเขาถือว่าดีเลยและยิ่งเทียบกับการเป็นโควต้าอาเซียนถือว่าสอบผ่านสบายๆแต่มันก็มีปัญหาอยู่ที่เจ้าตัวมักจะมีอาการบาดเจ็บบ่อยโดยอยู่กับทีมมาตลอด1ปีครึ่งแต่ได้ลงเล่นไปเพียง34นัดเท่านั้นมันก็ชัดเจนว่าเขามีอาการบาดเจ็บบ่อยเกินไปดังนั้นทีมก็คงมองว่าไม่คุ้มค่าที่จะเสียค่าเหนื่อยให้กับนักเตะที่ไม่ได้ใช้ต่อเนื่องแต่คำถามที่ตามมาและตอนนี้เรายังไม่รู้ก็คือเมืองทองจะเสริมเซนเตอร์แบ็กในโควต้าอาเซียนตัวใหม่เข้ามาหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมายังไม่มีข่าวเลยโควต้าอาเซียนรายเดียวที่มีข่าวก็คือมิเชลเคมเตอร์แบ็กซ้ายทีมชาติฟิลิปปินส์ซึ่งก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่านักเตะจะมาเมืองทองหรือเปล่าเพราะนักเตะก็ได้รับความสนใจจากทั่วอาเซียนเลยทั้งไทยลีกแล้วก็ลีกมาเลเซียด้วยเป็นนักเตะเนื้อหอมจากลีกสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งรายนี้ก็เป็นแบ็กซ้ายอยู่ดีต่อให้เข้ามาเมืองทองก็ไม่น่าจะมาเล่นในตำแหน่งดังนั้นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจึงเป็นคำถามว่าบอร์ดเมืองทองมองว่าจะดันตัวไทยเลยไหมหรือจะเสริมโควต้าเอเชียเข้ามาเป็นตำแหน่งนี้เพราะโควต้าเอเชียตอนนี้ ยังเปิดกว้างไม่ชัวร์ว่าเมืองทองจะเอาตำแหน่งไหนเข้ามาหลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวจากพี่เป้โรนัลดิซื่อวาจาว่าเมืองทองจะเสริมเป็นตัวรุกแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าดังนั้นในสถานการณ์ที่เอเชียค่อนข้างฟรีฟอร์มนี้สามารถออกได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหรือตำแหน่งปีกซ้ายก็ได้ซึ่งการที่จะตัดสินใจว่าโควต้าเอเชียจะเป็นตำแหน่งอะไรมันก็จะส่งผลกับ squad ทีมในส่วนของตัวไทยด้วยถ้าสมมติว่าเมืองทองเอาโควต้าเอเชียไปเป็นตัวรับอย่างเซนเตอร์แบ็กตัวรุกเมืองทองก็เลยต้องใช้ตัวไทยมากขึ้นนอกเหนือจากต่างชาติที่เป็นหน้าเป้าและพ็อปที่เป็นปีกขวาทำให้มิดฟิลด์ตัวรุกและปีกซ้ายอีก2ตำแหน่งก็ต้องเป็นตัวไทยแน่ๆซึ่งจากฤดูกาลที่ผ่านมาตอนนี้เราก็มีตัวอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาและเจริญศักดิ์วงกรที่ลงเล่นในตำแหน่งนี้ได้รวมถึงปรเมศอาจวิไลก็ถอยลงมาเล่นได้เช่นกันและอีกตัวหนึ่งก็คือวงศกรชัยกุลเดวินก็ถือว่าเยอะใช้ได้ดาวรุ่งที่พร้อมขึ้นก็ยังมีปุรเชษฐ์ทอดสนิทที่ฟอร์มและมิติการเล่นโดดเด่นเหลือเกินและเคยเป็นตัวหลักของทีมมาแล้วในฤดูกาลก่อนหน้านั้นแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็หายไปจากเรื่องปัญหาความฟิตแล้วก็จังหวะไม่ลงตัวต่างๆเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันใหม่ในฤดูกาลหน้าก็จะสามารถกลับมาสอดแทรกได้หรือไม่ซึ่งถ้าเมืองทองจะใช้ตัวไทยถึง2ตำแหน่งตัวจริงก็อาจจะต้องเสริมทัพขึ้นมาอีกใน squad ตอนนี้นอกเหนือจากตัวที่พูดไปก็อาจจะดึงตัวสรายุทธอยู่สืบเชื้อกลับมาก็ได้เพราะเขาเป็นนักเตะที่เคย pre-season กับชุดใหญ่มาแล้วในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งมาริโอก็เคยเห็นฟอร์มแล้วก่อนที่จะปล่อยยืมให้กับชัยนาทฮอร์นบิลในฤดูกาลล่าสุดทำให้เขามีประสบการณ์ในไทยลีก 2 มาแล้ว 2 ปีเล่นบทบาทตัวรุกหน้าต่ำหน้าเป้าปีกขวาปีกซ้ายโดยทำไปได้ 9 ประตูกับ 11 แอสซิสต์ถือเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมเลยสำหรับตัวรุกชาวไทยในวัย 23 ปีเท่านั้นโอเคแต่ถ้าเกิดว่าตัวเอเชียยังเป็นตัวรุกเหมือนเดิมตามข่าวไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายหรือเป็นกลางรุกก็ตามและเมืองทองก็ไม่ได้เสริมเซนเตอร์แบ็กอาเซียนเข้ามาคนใหม่ด้วยเพราะมองว่านำงบประมาณไปทุ่มต่างชาติคนเดียวก็อาจจะคุ้มกว่าอย่างเช่นสมมุติตัวเลขนะครับว่าเดิมทีนีโฮมรับอยู่ 300,000 บาทต่อเดือนลูคาโทชารับอยู่ 300,000 บาทต่อเดือนการที่ปล่อยพวกเขาไปก็อาจจะทำให้เราได้เซนเตอร์แบ็กต่างชาติคนใหม่ในราคาประมาณ 5-6 แสนบาทต่อเดือนซึ่งราคาประมาณนั้นก็น่าจะทำให้เราได้ตัวตามสเปคที่ผมพูดไปในช่วงต้นก็คือแบกทีมได้นั่นเองแต่นั่นก็หมายความว่าตัวที่ขึ้นมาคู่กับเขาก็ถึงเวลาที่เราจะดันตัวไทยขึ้นมาเล่นเลยครับโดยตอนนี้คนที่สถานะเป็นเบอร์หนึ่งของตัวไทยในฤดูกาลที่ผ่านมาก็คือทรงวุฒิไข้ควรปราการหลังดาวรุ่งวัยย่างเข้า 23 ปีที่พร้อมพัฒนาเป็นตัวจริงอยู่แล้วเพราะที่ผ่านมาก็ลงตัวจริงบ่อยๆเวลาต่างชาติเจ็บส่วนอีกคนที่ยังอยู่ใน squad ก็คือชาติชายแสงดาวนักเตะรายนี้ก็มีประสบการณ์ไทยลีกกับเมืองทองมาถือว่าพอสมควรและพร้อม standby ให้ทีมถ้าอยากเรียกใช้เมื่อไหร่ก็ใช้ได้ซึ่งถ้าใช้ตัวไทยก็ต้องมีตัวดึงขึ้นมาเพิ่มอีกตัวที่น่าจะเป็นตัวเต็งสำหรับการดึงก็คือธีรพัฒน์เลาหบุตรเซนเตอร์แบ็กที่อยู่ pre-season กับทีมชุดใหญ่ในช่วงต้นฤดูกาลนั่นแหละครับที่อยู่พร้อมๆสรายุทธอยู่สืบเชื้อก็มีดีกรีเป็นนักเตะทีมชาติไทยU23 ในรุ่นที่แล้วแล้วก็เล่นไทยลีก 2 มา 2-3 ฤดูกาลแล้วด้วยครับตั้งแต่อุดรธานีมาอยุธยายูไนเต็ดแล้วก็ชัยนาทฮอร์นบิลเป็นทีมล่าสุดซึ่งฟอร์มของเขาก็พร้อมจะขึ้นมาเบียดเป็นตัวจริงได้เช่นกันเพราะผมมองว่าสไตล์ฟุตบอลเนี่ยเหมาะกับมาริโอมากด้วยสามารถขึ้นบอลจากแดนหลังได้ดีและมีความเป็นผู้นำถ้าได้คู่กับเซนเตอร์ต่างชาติตัวใหญ่ผมว่าเบียดตัวจริงกันสนุกครับสำหรับตัวไทยนอกจากแข้งต่างชาติชุดใหม่ทั้งชุดและรวมถึงตัวไทยที่จะกลับมาจากการยืมตัวในตำแหน่งต่างๆที่พูดไปตำแหน่งที่เมืองทองยังต้องตามหาก็คือแบ็กซ้ายและผู้รักษาประตูซึ่งเมืองทองยังหาในตลาดอยู่ทั้งตัวไทยและตัวอาเซียนซึ่งแบ็กซ้ายก็มีข่าวอย่างที่พูดไปแล้วว่าเคมสเตอร์ตัวฟิลิปปินส์รวมถึงสุริยาสิงห์มุ้ยก็มีข่าวลือหนาหูเช่นกันส่วนผู้รักษาประตูที่เคยเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนว่าโอกาสได้ตัวจะน้อยแล้วจากข่าวล่าสุดซึ่งพูดตรงๆว่าผู้รักษาประตูคนไทยในตลาดซื้อขายที่ว่างอยู่ก็หายากพอสมควรเพราะตอนนี้ตัวระดับท็อปหรือมีดีกรีทีมชาติก็มีต้นสังกัดทีมใหญ่ใช้งานกันอยู่เกือบทุกทีมซึ่งยิ่งถ้าจะหาผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าดีให้เข้ากับสไตล์ของทีมด้วยนั้นก็ยิ่งมีน้อยไปอีกและอาจจะไม่มีรายที่ต้นสังกัดพร้อมขายเลยด้วยสักคนดังนั้นผมมองว่าถ้ามันสุดแล้วจริงๆการกลับมาใช้ผู้รักษาประตูเยาวชนของเราก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายเพราะผู้รักษาประตูเยาวชนหรือผู้รักษาประตูยุคใหม่ของฟุตบอลไทยยุคนี้ที่ผมเคยเห็นมาทั้งจากในเมืองทองหรือในทีมชาติไทยผู้รักษาประตูรุ่นใหม่ใช้เท้าดีขึ้นเยอะครับเพราะว่าฟุตบอลสมัยใหม่ทุกวันนี้ก็ถูกฝึกกันตั้งแต่เด็กแล้วอาจจะต่างจากประตูยุคเก่าที่พัฒนายากเพราะว่าไม่เคยฝึกมาตั้งแต่เด็กดังนั้นสิ่งเดียวที่ขาดก็คือประสบการณ์ก็ย้อนกลับไปเรื่องโควต้าต่างชาติอีกว่าทำไมเราถึงต้องหาเซนเตอร์ต่างชาติที่เป็นพี่ใหญ่มาประคองเกมรับประตูที่มีอยู่คนไทยก็มีทั้งกรกฎพิพัฒน์นัดดาแล้วก็ที่กลับมาจากยืมตัวและมีผลงานดีก็คือโสพลวิทย์ลักญาติและคณพจน์กาดีซึ่งทรงดีทั้งคู่คณพจน์นี่ก็ได้ลงเล่นกับเมืองทองในช่วงเลกแรกฟุตบอลถ้วยไป2นัดก่อนจะปล่อยยืมไปอยู่กับสมุทรสาครแล้วก็ทำผลงานได้ดีเดียวเช่นเดียวกับโสพลวิทย์อันนี้ก็เป็นตัวที่จ่อจะขึ้นเมืองทองชุดใหญ่อยู่นานแล้วและที่ผ่านมาก็เคยทั้งฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วก็เป็นคู่ซ้อมในการอุ่นเครื่องกับชุดใหญ่ประจำในช่วงปีสั้นของทุกฤดูกาลถือว่าการเดิมพันครั้งนี้ของเมืองทองน่าตื่นเต้นมากครับเมืองทองอาจจะอยู่ที่เดิมเป็นทีมกลุ่มลุ้นโควต้าเอเชียแล้วต้องมาลุ้นเป้าหมายเดิมว่าจะได้หรือไม่ได้หรืออาจจะยกระดับไปอีกขั้นเลยก็ได้ผมพูดตรงๆครับถ้าเมืองทองต่างชาติดีจริงๆจะยกระดับไปเป็นทีมกลุ่มลุ้นแชมป์เลยก็ได้อาจจะไม่ถึงขั้นว่าจะเบียดได้แชมป์ในฤดูกาลหน้าหรอกแต่ผมเชื่อว่าเป็นทีมกลุ่มลุ้นแชมป์ติด1ใน3ได้แน่นอนถ้าใครชื่นชอบและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ KIRIN RED ZONE ด้วยนะครับขอบคุณครับ